มาก เพราะว่า มีทะเลทรายไม่ต้องไปถึงอียิปต์ครับ ทะเลทรายในญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน อูฐก็มีครับผม อูฐก็มีที่นี่แล้วก็ <coughs> จังหวัดชิมาเนะเนี่ยนะฮะก็ เขาบอกว่าผู้หญิงเผียวทุยโอ้โทษโทษโทษ มันเข้าปากพอดีเลยเออ เห็นไหมพอพูดถึงผู้หญิงอื่นไม่ได้เลยเนี่ยปากมันชาขึ้นมาทันที ผู้หญิงผิวสวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเขามีน้ำแร่ออนเซ็นแห่งแรกในญี่ปุ่นเออเออเออพูดแค่นี้ยังมีเรื่องเรื่องเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจังหวัดทโทริและชิมาเนะลองไป search ดู
อ่า
ชวนพี่นิวไปไหมคะ
ไปสิ
อ่า
เออ ถ้าไม่นิวว่างก็ไปสิอ่าขาดไม่ได้อยู่แล้ว
เห็นว่าเพิ่ง เพิ่งกลับจากยุโรปมาปีใหม่เป็นยังไง
ใช่ครับตอนตอนนี้เหมือนยังทำงานไม่ค่อยรู้เรื่องฮะเพราะเที่ยวหนักไปหน่อย
ไปกี่วันคะทริปนี้
มาเยอะสิบกว่าวันครับ แล้วก็พอกลับมาก็ไปไปไปปลายต่อเลยสองวัน มันก็รู้สึกว่า เฮ้ย เที่ยวหนักกันไปหรือเปล่าปวดหัว <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ดีครับมันหรือเป็นการพักผ่อนครับชาร์จแบต
ไปกัน อ่า
ไปเน้นเที่ยวหรือไปเน้นช็อป
<laughs> เอ่อผมมาเป็นเน้นเที่ยวครับ <laughs> ทางฝั่งนู้นก็เน้นเที่ยวด้วยกันด้วย แล้วก็มีเน้นช็อปด้วยครับ
ทริปนี้พี่เป็กออกหมด
ฮะ
ออกหมดไหมคะ
หมดเลยครับ <laughs> หมดบ้างหมดบ้าง ถ้าเป็นของที่เขาอยากได้ เขาก็ต้องซื้อดิครับ แต่เป็นของที่อยากอยากได้มาก ๆ แต่ลังเลเราก็ต้องซื้อดิครับ <laughs> เพราะลังเลแล้วแบบสงสารน่ะเพราะเวลาช้อปปิ้งพอลังเลนานๆมันจะมีการที่เวลามันจะผ่านล่วงเลยไปเรื่อยๆครับอยากกะไว้สิบโมงเสร็จประมาณนักอ่าสามโมงนี้ก็จะเป็นเสร็จสักทุ่มหนึ่งแทนเลย
อ่า เห็นว่าพี่นิวซื้อเวสป้าให้พี่ด้วย
ใช่ครับ แต่อยากได้เวทลุงมากกว่าแน่ตลกซะหน่อย <laughs> ปีใหม่เอาฮา
ไม่ ทำไมถึงอยากได้เวสป้าล่ะคะ
ก็คือที่จริงมันเหมือนกันอยู่แล้วล่ะคือเขาคงชอบมั้งในการที่ เราชอบอะไรคล้ายๆกันเกี่ยวกับการแต่งบ้านด้วยหรือสไตล์ด้วยต่างๆนานาเพราะว่าเราก็แต่งบ้านแบบ loft industrial แบบออกจะวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยมันก็แบบได้ลงหนังสือใช่ไหมลงหนังสือทั้ง room อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าปกไอ้ Life at Home อะไรเงี้ยต่างๆนานาคือแบบ คือเขาก็คิดว่าบ้านเราสวยก็อยากได้ของตกแต่งมันน่าจะมาทางนี้แหละก็เอาให้สุดสายไปเลย แล้วก็เขาด้วยมีความที่พี่เขาเคยมีแบบอยู่แก๊งเวสป้า
อ่า
ที่เชียงใหม่มาก่อนเนี่ยเขารู้สึกว่ามันซึมซับกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขารักตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามาให้เรา
อ่า
ทั้งที่เราบอกแล้วขี่รถเครื่องไม่เป็นเลย <laughs> นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แม่ยังด่าเลยครับ
มันเป็น
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆลึกๆอะเราชอบไงแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าเรา ยังไม่อยากจะเริ่มต้นเพราะจริงๆแล้วอะเราถ้าพูดถึงจุดนี้นะ เราก็บอกเขาตอนตอนตอนที่ได้มาแหละ แต่ว่า เขาก็บอกว่า ก็นั่นไงแบบที่เหมือนเหมือนที่เป็กบอกไงอยากจะให้นิวได้เริ่มลองอะไรใหม่ๆไม่ใช่เหรอเพราะว่าเราก็พาไปดำน้ำใช่ไหมอะไรใหม่ๆพาไปเล่นสกีอะไรเงี้ยครั้งแรกพอเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนจะต้องไปเล่นสกีทุกปีต้องไปดำน้ำตลอดเนี่ยมันเหมือนแบบอะไรที่มันเป็นความสุขที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็เหมือนกันที่เขาก็คงชอบจากพี่เขาแล้วเขาก็เออเด็กเชียงใหม่ทุกคนต้องนั่งรถแดนแล้วก็แว้นเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออยังยังแปลกเลยบางทีเราก็เคยนั่ง ซ้อนท้ายเขานะ <laughs> ในการขี่แบบ เออเวสป้าหรืออย่างเงี้ยแล้วเราก็มันก็เป็นภาพจำอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เป็นความสุขอีกรูปแบบอะไรเงี้ยก็เลยแปลกดีเหมือนกันก็เลยเขาก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญนะฮะก็ก็แปลกใจฮะมันเป็นการสลับการเซอร์ไพรส์นะเราไปเซอร์ไพรส์ที่อิตาลีแบบให้เขาก็ไม่รู้ตัวแล้วก็ถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาซ้ำเซอร์ไพรส์กลับแต่ว่าการเซอร์ไพรส์ของเขาจริงๆเขาเตรียมการไว้นานตั้งแต่วันเกิดเราปีที่แล้วแล้วครับแต่ว่า
อันนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดหรือของขวัญปีใหม่หรือยังไง
ก็คงเขาเขาเขาบอกครบรอบมันก็ต้องครบรอบอะฮะ
อ่าครบรอบหกปีนะคะ
<laughs> ครบรอบหกปีครับ
แล้วพี่เป็กเซอร์ไพรส์นานคิดแผนอะไรอย่างงี้นานไหมคะ
ไม่นานเพราะว่าผมมาเป็นคือเป็นถ่ายเก็บ เก็บ ถ่ายเก็บทั้งทั้งทริปอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วก็คือถ้าพูดถึงก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็กเป็กแทบจะ เป็นแบบเหมือนพิธีกรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตลอดอยู่แล้วจริงๆก็อยากจะทำรายการท่องเที่ยวกับเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ลองมาเล่นๆแบบถ่าย GoPro ถ่ายเก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยเหมือนแบบเออสักวันนึงถ้าเพราะว่าถ้างานแน่นเวลารู้สึกถ้ามันมันเกิด ไม่ว่างจริงๆและว่างตรงกันแค่เวลาทำงานและได้อยู่ด้วยกันกับการรายการท่องเที่ยวก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ยก็เลยลองเก็บภาพไปก่อนเผื่อไปเสนอรายการแล้วเออเขาสนใจอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยก็ก็น่าสนุกดี
พอเปิดให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็หมายถึงพอเปิดแบบเซอร์ไพรส์นะฮะ
อ่าใช่
ก็เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ด้วยของเลยครับ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ตรงไอ้ตรงนั้นไปเลยอย่างเงี้ยครับผม ก็โอเคฮะก็ก็ก็ตกใจบอกอะไรก็ ก็ก็ถ่ายกันมามันก็ตลกตลกดีฮะเพราะจะงงๆครับตอนพอไปไปอยู่ที่นู่นมันมันเหมือนมันเหมือนแบบไป ไปเช่าพักเองด้วยไปเดินทางเองทุกอย่างแล้วมันจะต้องเที่ยวด้วยช้อปปิ้งด้วยทุกอย่างจะโอ้อยากสมองใช้น้อยมากเลยฮะเพราะว่ามันแบบงงงตามอะไรไปไปหมดอย่างเงี้ยแต่สนุกมากฮะสนุกดี
ปีจะมีดินเนอร์อะไรไหมพี่พิเศษ
โอ้โหก็ ก็ไปนู่นก็พิเศษอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะมันมัน มันรู้สึกว่ามันก็ได้ เอ่อไปไป ไปได้ลอง ลองลุยด้วยกันจริงๆอ่ะเพราะว่าประมาณสิบกว่าวันแล้วการที่ จอง แบบที่พักเองหมดแล้วมันได้เจอที่อะไรแปลกๆอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็มันก็พิเศษมากแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ถ้า ถ้าหมายถึงแบบครบรอบมันครบรอบมาตั้งแต่ประมาณ เอ่อปีที่แล้วแล้วครับแต่ว่าอันนี้คือมันแค่แบบของเฉยๆของครบรอบอะไรเงี้ยที่คงคิดบอกเลยบอกแล้วว่าเขาคงเตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่า คงต้องรอเครื่องรออะไรเพราะเขาบอกว่าคันนี้นะประมาณมีหมื่นห้าพันคันในโลกหรืออะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นไซส์แบบที่เอ่อมินิด้วยผมก็เลยคิดเอ๊ะไซส์มินิเวสป้าคันเล็กเอ่อซื้อมาเหมือนซื้อกะซื้อให้เขาหรือเปล่าหรือซื้อให้ตัวเอง <laughs> กะขี่ได้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
เป็นสีอะไรรุ่นอะไรคะพี่สีอะไร
เห็นไหม limited มีร้อยคันนี้
ก็บอกผมก็ยังไม่รู้ไงครับผม แต่ว่าผมก็เลยต้อง search แบบถามคนในไอจีด้วยซ้ำว่าเออมันรุ่นอะไรแต่ว่าคือคนเล่นน่ะเขาคงรู้กันนะว่ามันมันเป็นรุ่นที่เก็บจริงๆแล้วมันมีสี่สิบกว่าปีมาแล้วอ่ะเพราะตอนแรกเราอ่ะทำงานมอเตอร์โชว์นะก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายพวกเออเวสป้าไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาบอกสนไหมเอ้ยของเรามันต้องแบบเก่าๆมันต้องเท่ๆมันต้องแบบวินเทจสิแสดงว่าตอนนั้นอ่ะเขาเตรียมหาของอยู่แล้วเขาเลยไม่ได้พูดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่คงรู้ว่าเราก็คงอยากได้ด้วยแล้วก็เขาก็คงอยากได้ด้วยมั้งครับ
ราคาแรงไหมคะพี่เป๊ก
ครับ
ราคา
แรง
โอ้ก็คงแรงอยู่แล้วฮะแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไปถามถามคนอื่นมาก็บอกก็ก็หนักอยู่สำหรับรุ่นอีกรุ่นคนละรุ่นกันนะแบบใกล้ๆเคียงกัน
แรงไหมคะคันนี้
หลายๆคนมองว่าเราเป็นแบบคู่รักบุญทุ่มเนอะซื้อแต่ของแบบมีราคาอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่เลยผมผม ที่จริงไม่ได้บุญทุ่มอะไรมากเลยแต่ว่า มัน นานๆครั้งจะทุ่มกันมากกว่ามั้งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็
โอกาสพิเศษ
ที่จริงมันไม่ได้อยู่โอกาสพิเศษขนาดนั้นน่ะ มันที่จริง ถ้า เป็นช่วงเวลาที่ มันได้พักผ่อนกันจริงๆอ่ะจะได้รู้ว่าเออเออเรามีเวลาไหนที่จะให้กันมากกว่าเอออะไรเงี้ยมันก็เลยตรงกับจังหวะเวลาช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ยอาจจะแบบครบรอบบ้างใกล้เพราะว่าช่วงนี้นิวก็เกิดมกราไปเกิดพฤศจิกามันจะเป็นช่วงปลายปีฮะนอกนั้นช่วงประมาณกลางปีพวกนั้นก็อ่า บางตั้งใจกันทำงานต่อไปอะไรเงี้ยครับ
เมื่อไหร่จะแผนแต่งงานแล้วคะพี่เป๊ก
อันนี้ไงฮะอ่า ขอตั้งหน่อย
มี plan ได้คุยแบบเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่มีตังค์
จริงจังหรือยังคะ
เห็นป่ะ
ก็ไปเรื่อยๆเป็นช่างไม้คุยเรื่อยๆไปเรื่อย
เห็นพี่นิวบอกว่ารอพี่เป๊กมาขออย่างเดียวเลยตอนนี้
<laughs> ก็คุยไปเรื่อยๆเวอร์ไปคุยกับพี่นิวตอนไหน ไหนเอาพี่นิวเป็นพยานสิ
ไม่สัมภาษณ์เนี้ย
เห็นไหม หลอกถามอยู่แล้ว
ได้มีการพูดคุยกันตอนไปเที่ยวอะไร
ก็มีฮะก็หมายถึงบางทีมันก็มีมีการคุยกันบ้างแต่คุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยคุยกันแบบสบายๆวางแผนนู่นแผนนี่อะไรเงี้ยว่า <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ปีนี้แน่นอน
หมายถึงคุย โอ้ <laughs> ก็นั่นแหละฮะก็เหมือนคุยกันแบบสบายๆมากกว่าไม่ได้ ไปเคร่งเครียดกับการคุยนะเพราะว่าสุดท้ายพอคุยกันเคร่งเครียดแล้วมันจะเกิด การคาดหวังขึ้นอาจจะไม่ใช่ฝ่ายเราหรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาหรืออาจจะไม่ใช่ฝ่ายเขาเป็นฝ่ายเราอะไรเงี้ยมันก็เลยพอเกิดคาดหวังขึ้นมันก็แบบไอ้ปีนี้หรือว่าสองปีข้างหน้าสามปีแล้วมันจะรู้สึกว่าพอรู้สึกมันเกินเกิน limit ตัวเองไปแล้วแล้วมันจะแบบ กลายเป็นว่า มันไม่ใช่เก่งมันจะแบบรู้สึกว่ามันจะหมดหวังเลิกแล้วเหมือนแบบหมดหมด feeling แล้วอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นก็ต้องพูดเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้นเกี่ยวกับ plan ข้างหน้าก็เลยคุยกันแบบ soft ๆวางไว้แบบ วางไว้แบบ
ซับซ้อนนี่ประมาณไหนคะ plan ยังไงอะไรยังไง
ประมาณปีไหนดีคะ
ก็ประมาณปีแอนน่ะ <laughs> ไม่เราก็คุยเล่นๆเช่นสมมติว่า สมมติว่าเขาเป็นคนเชียงใหม่เลยก็จะ จะจัดที่เชียงใหม่ได้ไหมจัดที่กรุงเทพได้ไหมอะไรเงี้ยแบบมันลอยๆแต่แบบคุยกันแบบเล่นๆแล้วจะจัดรูปแบบไหนจัดยังไงอะไรเงี้ยเฉยๆมันไม่ได้วางแผนขนาดเรามันดูแบบอาจจะ อาจจะแบบคิดกันอีกทีก็ได้เอ้ยกรุงเทพอย่างเดียวก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองคิดเฉยๆเพราะว่าเพื่อนที่เชียงใหม่เราก็เยอะ เอ่อเพื่อนที่กรุงเทพเราก็ยิ่งเยอะมากอะไรเงี้ยยิ่งแบบพ่อแม่อะไรเลยโอ้โหอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นการคุยแบบเรื่อยๆมากกว่าไม่อยากจะแบบเพราะเพราะพอเรารู้ว่าคุยกันระดับเนี้ยพอแล้วฮะ
แต่เรื่องเวลาก็ยังไม่ได้ fix ใช่ไหมพี่ปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่อยากจะ fix อะไรเพราะว่าเห็นว่าเอ่อพี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆนักข่าวก็ติดตามมาตั้งนานแล้วแล้วก็ให้กำลังใจมานานมากแล้วประมาณสี่ปีห้าปีหกปี <laughs> นานมากแล้วก็บอกว่าตอนประมาณสามปีที่เราบอกว่าอีกสองปีจะแต่งอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ยังไม่แต่งเราก็บอกอันไหนก็สองปีแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเป๊กว่ามันเป็นการคาดเดาไม่ได้ว่าเราจะแต่งเมื่อไหร่ครับแต่ว่า ก็ ก็คงไม่นานเกินรอมั้งครับถ้าถ้ามันใกล้มากแล้วจริงๆเนี่ยผมเนี่ยโอ้โหใจสั่นรีบบอกเลย
อ่า โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ